สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลาของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆค่ะปลายนิ้วเจอกันวันอังคารนะคะวันนี้ 27 ตุลาคม 2563 แล้วเช่นเคยอยู่กับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะก็ติดกันเช่นเคยสำหรับบรรยากาศของการลงทุนนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมีโอกาสพูดคุยกันกับผู้บริหารของบริษัทที่กำลังจะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน หลังๆเราอาจจะเริ่มเห็นหุ้น IPO ถี่มากขึ้นนะคะหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ในบ้านเราดีขึ้นสัญญาณทางเศรษฐกิจก็ได้รับการกระตุ้นค่อนข้างต่อเนื่องแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มกลับมาแย่กันอีกรอบหนึ่งแล้วเพราะโควิด -19 ระบาดไม่รู้ว่าเป็นระลอก 2 ระลอก 3 หรือระลอก 4 ในหลายๆพื้นที่นะคะสถานการณ์ในยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกายังคงน่ากังวลค่ะอย่างสหรัฐเองเขาก็กำลังจะเลือกตั้งแล้วในอีกไม่ถึง2สัปดาห์นะคะแต่ว่าตอนนี้โควิด -19 ก็กลายเป็นว่ายังคงระบาดอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวค่ะก็ยิ่งเป็นการกดดันภาวะเศรษฐกิจที่บอบช้ำเดิมอยู่แล้วนะคะก็เป็นปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยเพราะว่าดาวโจนส์ค่ะติดลบไป 650 จุดนะคะเรื่องแรกคือกังวลโควิดเรื่องที่2ก็คือกังวลกับแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อาจจะมีโอกาสล่าช้าออกไปกว่ากำหนด2ประเด็นหลักๆนี้ก็เป็นประเด็นที่กดดันบรรยากาศการลงทุนทั้งในตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นในยุโรปด้วยนะคะแน่นอนว่าสัปดาห์นี้เขาก็จับตากันที่การประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ของบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ๆเช่น Apple เช่น Alphabet ก็แนวโน้มน่าจะออกมาดีเพราะว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โควิด -19 เพราะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะด้วยนั่นก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศค่ะทองคำวัน2วันมานี้ก็ถือว่าคึกคักเลยทีเดียวนะคะก็ตรงกันข้ามกับทิศทางของตลาดหุ้นมาดูกันที่ประเด็นร้อนกันหน่อยดีกว่าค่ะบ้านเราก็ต้องตามกันทั้งเรื่องของการเมืองเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของผลประกอบการไตรมาส 3 ด้วยนะคะ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการลงทุนในบริเวณพื้นที่ EEC ค่ะล่าสุดก็คือ 277 โครงการมูลค่ากว่า 160,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็โครงการการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆของรัฐบาลค่ะช่วงนี้ก็จะมีทั้งช็อปดีมีคืนทั้งคนละครึ่งแล้วก็ตลาดการท่องเที่ยวในบ้านเราค่ะตอนนี้รัฐบาลก็พยายามที่จะกระตุ้นอย่างเต็มที่เลยเพื่อคนไทยเดินทางท่องเที่ยวในประเทศมากขึ้น เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันนะคะกับผู้บริหารของว่าที่บริษัทที่กำลังจะเข้ามาเทรดช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนบริษัทนี้มีชื่อย่อหุ้นว่า WGE พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันค่ะ
5G เทคโนโลยีที่ทำให้เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เร็วกว่าที่เคย แล้ววันนี้ประเทศไทยก็เริ่มต้นเปิดให้มีบริการ 5G ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งประโยชน์ของ 5G ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับการใช้งานสมาร์ทโฟนเท่านั้น แต่จะมีส่วนสำคัญยิ่งกว่าในการเข้ามาสนับสนุนให้กับทุกภาคส่วน ในการช่วยเสริมศักยภาพการแข่งขันของประเทศ ช่วยเพิ่มการลงทุน กระตุ้นเศรษฐกิจ ให้มีการสร้างงาน สร้างรายได้ และดึงดูดเม็ดเงินมหาศาลกลับมาสู่ประเทศได้ในระยะยาว ยิ่งในช่วง New Normal ที่หลายคนต้องเว้นระยะห่าง และหันมาติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์ ก็ยิ่งเป็นการเร่งให้เราทุกคนจะได้มีโอกาสทำความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีในยุคใหม่กันมากขึ้นอีกด้วย วันนี้ 5G จึงไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเราอีกแล้ว และนี่ก็คืออีกหนึ่งประโยชน์ของ 5G ที่อยากให้ทุกคนได้รู้ และเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อร่วมเดินหน้าไปด้วยกันค่ะ
เราเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะคุณผู้ชมคะเทรดทำเงินในวันนี้อย่างที่เกริ่นไปช่วงปิดเบรกแรกนะคะว่าวันนี้เราจะมีโอกาสทำความรู้จักกับว่าที่หุ้นน้องใหม่ที่เข้ามาเทรดในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะคร่าวๆนะคะบริษัทนี้ทำธุรกิจให้บริการด้านการบริหารและควบคุมการก่อสร้างโดยทีมงานวิศวกรสถาปนิกช่างเทคนิคที่มีประสบการณ์แบบครบวงจร Well Grade Engineering จำกัดมหาชนค่ะซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยกันกับผู้บริหารนะคะคุณเกรียงศักดิ์บัวนุ่มประธานกรรมการบริหารของ Well Grade Engineering จำกัดมหาชนอยู่ในสายแล้วคุณเกรียงศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแคลสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
คำถามแรกคงให้แนะนำตัวเพิ่มเติมหน่อยนะคะเป็นใครทำอะไรมาบ้างอยู่ในตลาดนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ครับผม บริษัทเวลเกรดเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ
ก่อตั้งเมื่อปี 2553 นะครับ
ค่ะ
โดยผมกับคุณวายุตองพูนนะครับเราทั้งคู่เป็นวิศวกร นะครับเราทำงานบริหารงานก่อสร้างกันมาด้วยกันนะครับตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ
เรามองเห็นว่าอุตสาหกรรมการก่อสร้างในบ้านเรายังมีโอกาสเติบโตนะครับ ทั้งโรงพยาบาลสำนักงานแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยยังมีความต้องการอีกเยอะนะครับจึงตัดสินใจออกมาตั้งบริษัทเวลเกรดนะครับปีนั้นปี 2553 นะครับ
ค่ะ
เวลเกรด WGE เนี่ยนะครับเราเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอาคารนะครับที่มีลูกค้าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับโดยลักษณะ อาคารที่เราทำอย่างเช่นโรงพยาบาล การสำนักงานและก็มหาวิทยาลัยนะครับเหล่านี้คืองานภาครัฐ ส่วนงานภาคเอกชนเนี่ยเช่นพวกคอนโดแนวราบแนวสูงรวมไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมนะครับงานระบบประกอบอาคารงานภูมิสถาปัตย์ ว่าไปแล้วนี่คือเราเป็น เรียกสั้นๆเราเป็น main contractor นะครับเราเป็นผู้รับเหมาหลัก นะครับ
ค่ะ
การให้บริการของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่การออกแบบด้านวิศวกรรมนะครับ การจัดซื้อจัดหา เข้าไปบริหารงานก่อสร้างควบคุมไปจนถึงการส่งมอบงานส่งมอบห้องให้ลูกค้าและการบริการหลังการขายครับครบวงจรครับครับ
ค่ะ วัตถุประสงค์ของการเข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ในรอบนี้คืออะไร แล้วก็หลังจากเข้ามาเป็นมหาชนแล้วเนี่ยเราคาดหวังการเติบโตแล้วก็อนาคตของบริษัทไว้ยังไงคะ
ครับผมจริงๆแล้วเรา วัตถุประสงค์ในการเข้า มาระดมทุนทั้งนี้นะครับเรามีเป้าหมาย
ค่ะ
ในการ ถ้ามองกันเลยถึงทางด้านเงินที่ได้นะครับเราแบ่งสัดส่วน เงินที่ได้ออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกเราเอาไป ขยายโกดังนะครับ
ค่ะ
เท่าที่ทราบนะครับการก่อสร้างทุกวันนี้นะครับในพื้นที่แม้กระทั่งในกรุงเทพพื้นที่มันน้อยลงทุกทีนะครับ developer แม้ลูกค้าก็พยายามสร้างให้มันเต็มพื้นที่การเข้าไปทำงานเนี่ยก็ยากขึ้นนะครับเราจำเป็นต้องใช้ระบบ Precast นะครับเตรียมการ กึ่งสำเร็จรูปให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นมันจำเป็นการขยายงานจำเป็นต้องมีพื้นที่ในการทำงานพวกนี้เพิ่มนะครับส่วนแรกก็ไปใช้ตรงนี้เราซื้อที่ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวอยู่แถวแถวลาดหลุมแก้วส่วนแรกจะไปขยายอาคารโรงงานตรงนี้นะครับโกดัง ส่วนที่สองเนี่ยเอาไปใช้ซื้อเครื่องจักรนะครับ
ค่ะ
ซื้อเครื่องจักรซื้ออุปกรณ์ที่มันทันสมัยมากขึ้นนะครับตอนนี้บางส่วนเนี่ยเราก็ยังเช่าเขาอยู่ เราเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถ มีเป็นของตัวเองแล้วก็บริหารจัดการเองจะทำให้ บริหารจัดการต้นทุนได้ดีขึ้นเพิ่มโอกาสในการแข่งขันมากขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเอาไปใช้ในการ เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการนะครับงานก่อสร้างก็ต้องจำเป็นต้องมีเงินลงทุนหมุนเวียนซื้อวัสดุซื้ออะไรไปก่อนนะครับไอ้นี่ส่วนที่เรา เป็นเม็ดเงินที่จะได้เข้ามาจะไปทำอะไรนะครับอีกส่วนหนึ่งความคาดหวังของเราเนี่ยเข้าไปในตลาดเนี่ยเราต้องการ เพิ่มความเชื่อมั่นนะครับให้ทั้งกลุ่มลูกค้านะครับให้ทั้งกลุ่ม partner หรือแม้กระทั่งทีมงานให้มีความเชื่อมั่นในบริษัทเพิ่มมากขึ้นเพื่อโอกาสที่จะ ไว้วางใจให้เราได้รับใช้ลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้นครับก็แบ่งเป็นสองส่วนแล้วครับ
ค่ะ เท่าที่สืบมาเนี่ยรู้สึกว่าจากการไปรถโชว์มาก็เนื้อหอมมากๆเลยทิ้งท้ายอยากจะฝากอะไรกับนักลงทุนที่ตอนนี้กำลังรอคอยหุ้นของเราอยู่บ้างไหมคะคุณเกรียงศักดิ์คะ
จริงๆแล้ว เวลเกรดนะครับ ที่ผ่านมาเรา10 ปีของการเตรียมการนะครับที่ผ่านมาเรา เตรียมการเพื่อที่จะก้าวมาถึงวันนี้นะครับใช้เวลา10 ปี ต่อไปเนี้ย ปีที่11 10 ปีนับจากนี้เป็นปีที่เราพร้อมที่จะเติบโตนะครับ กลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ของเวลเฟสนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารในแต่ละฟังก์ชันในแต่ละส่วนกันทุกคนนะครับยังเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่เราพร้อมที่ จะบริหารงานแบบคนรุ่นใหม่นะครับมุ่งมั่น นะครับที่จะทำงานให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ จริงๆเราเป็นหุ้นนะครับขนาดกลางที่มีความพร้อมที่จะเติบโตนะครับ WGE จะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับอีกตัวหนึ่งให้กับนักลงทุนนะครับก็ขอฝาก ให้ WGE ไว้เป็นทางเลือกนะครับนักลงทุนครับ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณเกรียงศักดิ์มากๆนะคะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เขาเปิดจองซื้อนะคะ 26-28 ตุลาคมนี้สำหรับ WGE ค่ะ ปิดท้ายนะคะมีข่าวประชาสัมพันธ์จาก TQM มาฝากกันค่ะสำหรับใครที่มองหาประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งในราคาย่อมเยา TQM ก็มีมาฝากกันด้วย 7,500 บาทต่อปีนะคะ ได้ประกันชั้นหนึ่งไปเลย แล้วก็ผ่อน 0% ด้วย ซึ่งถ้าใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้ เพราะว่าเขาก็มีข้อเสนอเยอะนะคะ ทั้งมีรถใช้ฟรีระหว่างซ่อม มีสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายคุ้มครองทรัพย์สินในรถด้วย จากกรณีถูกโจรกรรมงัดแงะ เลือกค่าสินไหมได้แทนการซ่อมเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ใครอยากสนใจอยากซื้อทุกวันนี้ก็ซื้อได้ผ่านออนไลน์สะดวกมาก TQM 24 Smart Service นะคะ ทั้ง Line ทั้ง Facebook หรือจะโทรก็ได้ 1737 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ นี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะคะในรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้ววันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ แพรวและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ